สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Canton Focus Season สอง ในซีซั่นที่ สอง นี้เรายังคงเดินหน้านำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจในมณฑลกวางตุ้ง และ New Normal หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อจุดประกายความสำเร็จของนักธุรกิจไทยกันต่อค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่เราจะไปพบกับ New Normal ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปร่วมพูดคุยกับร้านอาหารไทยในมณฑลกวางตุ้งที่ประสบความสำเร็จ สามารถฝ่าฟันสถานการณ์ที่ยากลำบาก และได้รับรางวัลบิบกูมองประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของนคร Guangzhou ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับร้านอาหารที่นำเสนออาหารที่มีรสชาติดีและราคาไม่แพงด้วยค่ะ นอกจากนี้ร้านอาหารที่เราจะพาไปยังได้รับรางวัลไทยซีเล็กอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับคุณตามและคุณชิว ซึ่งเป็นเจ้าของร้านไทยอัลเล่กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้รายการ Canton Focus เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคุณตามและคุณชิว ก่อนอื่นอยากจะให้คุณตามช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่ามาจับธุรกิจร้านอาหารไทยในนคร Guangzhou ได้ยังไง แล้วก็มีสาขาที่ไหนบ้างค่ะ
เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะทำร้านอาหารเลย แต่ว่าผมต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ ครึ่งปีแรกจริงๆผมไม่มีปัญหาเลย กับการทานอาหารในในเมืองจีนนะครับ แต่ว่ามีปัญหาหนึ่งคือผมตามหาร้านอาหารไทยอร่อยๆไม่เจอ ถ้ามันไม่มีร้านอาหารไทยที่อร่อยที่แบบคนไทยชอบทานอยู่ มันก็แสดงว่าเอ๊ะมันเป็นช่องว่างทางธุรกิจหรือเปล่าที่ที่เราสามารถที่จะเริ่มทำได้ ก็เลยเริ่มทำสาขาแรกเมื่อ เก้าปีที่แล้ว เปิดมาแล้ว ห้า สาขาครับ ร้านไทยอาลีเนี่ยตั้งแต่แรกผมเลือกเมนูที่เรารู้สึกว่าเราทานและอร่อยทำออกมาร้อยกว่าเมนูเลย แล้วก็เชิญเพื่อนแขกเซลล์ของโรงงานเชิญเจ้าของโรงงานมาทานที่ร้าน แล้วก็ให้เขาเลือกกันมาว่าแบบเอ้ยเขาชอบเมนูไหนบ้าง เพราะฉะนั้นอาหารอาหารของเราเนี่ยเวลาคนไทยมาทานก็รู้สึกว่ารสชาติถูกปาก คนจีนมาทานก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะก็ก็ถูกใจเหมือนกัน
ตอนที่เราเกิดวิกฤตของโควิดนะคะ ก็คือเราได้มีการประชุมกับพนักงานในร้านก่อนด้วยเลยว่า ตอนนี้สถานการณ์ภายนอกเป็นยังไง แล้วก็สถานการณ์ร้านอาหารของเราต่อจากนี้จะต้องดำเนินการแบบไหน จะต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไง โอเคเอ่อต่อไปคือลูกค้าอาจจะเข้ามานั่งในร้านไม่ได้แล้วนะ ต่อไปเราจะต้องในรูปแบบการ Delivery มากขึ้น รัฐบาลเขาไม่ให้ร้านอาหารเปิดเนี่ยรายได้เราก็จะลดลงแล้ว ตรงนี้คือเราก็มีการคุยกับพนักงานก่อน ก็อาจจะเป็นเหมือนกับให้เงินเดือนขั้นต่ำไปในช่วงนั้นนะคะแล้วก็หลังจากที่รัฐบาลเขาผ่อนปลนให้ร้านอาหารเปิดได้ เราก็มีการเริ่มเน้น Delivery มากขึ้น แล้วหลังจากที่เขาผ่อนปลนให้เข้ามานั่งในร้านอาหารได้เนี่ย เราก็จะมีการคัดกรองลูกค้า ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็บริการพวกเจลล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างของโต๊ะ
ภายในอีก ห้า ปีไม่เกิน สิบ ปีอ่ะผมว่าธุรกิจร้านอาหารในครัวเองหรือแม้แต่หน้าร้านเองเนี่ยจะเปลี่ยนเขาจะเอาหุ่นยนต์ระบบเป็น automation มาใช้ ผมว่าในอนาคตอ่ะจะลดจำนวนคนลง คนเนี่ยอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องการตกแต่งหน้าตา คุมรสชาติ คุมคุณภาพวัตถุดิบมากกว่า ผมว่าภายใน ห้า ปีร้านอาหารต้องเอามาใช้กันเยอะกว่านี้แน่นอน ติดต่อผมมาเลยครับ ติดต่อชิวก็ได้ครับ อยากชวนให้ให้เพื่อนๆคนไทยน้องๆ หรือพี่ๆคนไทยนักธุรกิจไทยทั้งหมดเนี่ยมามาลงทุนมาเปิดร้านอาหารไทย หรือแม้แต่ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ไทยเนี่ยในจีน พร้อมรับหมดเนาะจะเป็น partner เข้ามาช่วยบริหารจะเป็นพ่อครัว หรือแม้แต่อยากจะทำเองจริงๆเข้ามาคุยก็ได้ครับ คือเราสามารถให้แนะนำประสบการณ์เราเราพร้อมที่จะแชร์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผมคิดว่าธุรกิจร้านอาหารไทย ถ้าเกิดเป็นคนไทยทำด้วยกัน แล้วธุรกิจร้านอาหารไทยมันแข็งแรงอะครับ เราก็แข็งแรงไปด้วยกัน
ค่ะแล้วในวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์มกับคุณชิวมากๆนะคะที่สละเวลามา ร่วมพูดคุยแล้วก็ ให้ข้อมูลมากมายกับรายการ Canton Focus Season สองของพวกเรานะคะ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้รายการ Canton Focus ต้องขอลาไปก่อน ในครั้งหน้าเราจะพาไปชมเรื่องอะไรที่น่าสนใจในมณฑลกวางตุ้ง ต้องคอยติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ